สวัสดีครับ เอฟ ซี พญาทาพาเลาะเมื่อนี้ มาเบิ่งเส้นทางจากตัวจังหวัดอำนาจเจริญไปหาอำเภอ เสนางนิคมนะครับพี่น้องสี่เลน สะดวกสะดวก ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง
กลางดงพงป่าเขาลำเราไพลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน อาชีพป่าดงพงไพรเลี้ยงโคทำไรไถนาเป็นกลาง หน้าแล้งเราพากันเผาถ่านหาฟืนกระบาลเป็นทุน เงินทองหามาได้เก็บออมเอาไว้พออุ่น เจ็บไข้ได้เกื้อหนุนเจือจุนการุณผูกพัน กลางดงพงป่าเขาลำเราไพลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน เย็นยำตะวันร้อนร้อนเราได้พักผ่อนสำราญอุรา ค่ำลงแล้วพบกันพร้อมหน้าแล้วมาสนุกร่วมกัน ยามงานนั้นเราทำตรากตรำเพียงไหนไม่หวั่น เสร็จงานเราสุขสันต์ร้องบรรเลงเพลงกล่อมไพร กลางดงพงป่าเขาลำเราไพลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน จนยากก็ยังภูมิใจหากินกลางไพรแม้นไม่รุ่งเรือง ไม่คิดจะเฟ้อจะฟุ้งเฟื่องถึงเมืองแดนศิวิไล กลางคืนเราชื่นบานเรื่องงานเอาไว้วันใหม่ ป่าดงรำดงไว้ทรัพย์ในดินไทยมากมี กลางดงพงป่าเขาลำเราไพลไกลสังคม มีแนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน กลางดงพงป่าเขาลำเราไพลไกลสังคม มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
ช่วงนี้กำลังฮอดบ้านนาผือเนาะครับพี่น้อง นี่วัดบ้านนาผือครับพี่น้องเอ้ย ไปนี่ก็สิเข้าอำเภอ เสนางคณิคม เนาะครับ อีกประมาณจัก สิบโลนี่นะครับสิฮอดอำเภอเสนางครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยครับพี่น้อง เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อใหญ่ท่าพาเลาะแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้เข้ามาจังหวัดครับ จังหวัดอำนาจเจริญเนาะครับพี่น้องมาชมเส้นทางนี้สีสวยงามขนาดไหนเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งครับถนนสี่เลนครับพี่น้อง
กลางดง ป่าเขาลำเราไพลไกลสังคม
ถนนสี่เลน
มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี
ถนนเส้นนี้ก็สิจาก จังหวัดอุบลเนาะครับมาใส่อำนาจเจริญมาใส่อำเภอเสนาง
ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่
แล้วก็มาใส่อำเภอเลิงนกทาเนาะครับแล้วก็สิเข้า
พวกเราชาวถิ่นนี้
จังหวัดมุกดาหารเนาะครับเข้าอำเภอคำสะอีแล้วก็สิมาใส่จังหวัดมุกดาหารเนาะครับพี่น้อง
ล้วนมีไมตรีต่อกัน อาชีพป่าดงพงไพเลี้ยงโคทำไรไถนา
รถก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็หน้าโควิดเพราะว่าเพิ่นยังอั่น
หน้าแล้งเราพากันเผาถ่านหาฟืนเข้าบ้านกัน
เพิ่นยังล็อกอยู่ครับ แต่ละจังหวัดกับจังหวัดบางจังหวัดก็เปิด
เงินทองหามาได้
ล็อกดาวน์เนาะครับบางจังหวัดก็ยังล็อกดาวน์กันอยู่นะครับพี่น้อง
เก็บออมเอาไว้พอ
เอาครับเพิ่นได้เฮ็ดแท่งบาริเออร์ใหม่ครับพี่น้อง
ได้เกื้อหนุน
แบบของประเทศนอกครับเป็นลูกกลิ้งแล่นลัดๆเลยครับพี่น้อง
กลางดง
อืม
ป่าเขาลำเราไกลไกลสัง มีแดนรื่นรมแสนชื่นชมมีเสรี
ทันเลยเนาะ ทัน
ไร้ทุกข์สนุกสนานสำราญกันได้เต็มที่ พวกเราชาวถิ่นนี้ล้วนมีไมตรีต่อกัน
คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ